ดูสิคะ FC ทำด้านนี้ ปูเริ่มปูแล้วนะคะ นี่ ปูเตรียมไว้ อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะลงคะน้าหรือว่าลงหอมดี แต่อันนี้มันลงหอมแดง ลงหอมแดงไปแล้วนี่ เนี่ยตรงนี้สามร่องนี่หอมแดง หอมแดงจะลงเยอะหน่อย เพราะว่ามีคนจองนะ เดี๋ยวค่อยดู อันนี้สามร่องหนึ่งสองสาม ทางโน้นก็ลงแล้ว เราจะเปลี่ยนนะคะ การปลูกผักจะต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ถ้าปลูกซ้ำๆไม่ดีค่ะ อันนี้จะลงมะเขือ มะเขือ อันนี้คิดว่าจะลงมะเขือนะคะ อันนี้คิดว่าจะลงคะน้าลองเปลี่ยนคะน้ามาเป็นทิศทางนี้ดูบ้างร่องร่องนี่ เอามะเขือดีมั้ง คิดดูก่อน คิดดูก่อนเนาะทางโน้นก็เริ่มแล้ว ทางในนามีอีกนะคะ ทางในนา เจ๊ใช้เนื้อที่ประมาณ3 ไร่ค่ะปลูกผักโน่นอันโน้นหอมขึ้นแล้ว อันนี้ยังไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรดูก่อนตรงนี้อาจจะเป็นมันสำปะหลังมัน5 นาทีก็ได้ตรงนี้ที่ว่าง แต่พวกนี้เป็นหอมนะคะนั่นหอมแดงขึ้นหมดแล้ว แต่ตรงที่เป็นหินนี่ ใช้ปลูกฟักทองค่ะ เดี๋ยวเราซื้อดินปุ๋ยมา เพิ่ม ตรงนี้เอาไว้ปลูกบัวหิมะ มาเผาขยะเผาเผาไว้ตรงนี้ ดินจะได้ดีค่ะ นี่เลยค่ะ FC วันนี้เรานี่ปลูกหอมกันค่ะ ยกร่องเสร็จเราก็ปลูกหอมนะคะหอมแดงอันนี้แพงค่ะต้นทุนแพงมากเลย เราซื้อมากิโลละเป็นพันเยนเลยนะคะ กิโลมา300กว่าบาท แล้วเดี๋ยวเราจะปลูกกันค่ะ ไว้เก็บเดือน6ที่ได้ยกร่องไว้ ยกร่องไว้เป็นมีรูแบบนี้นะคะ ผ้ารูรูผ้าดำเป็นรูรูเพื่อว่าเวลาเราไปทำงานที่อื่นนะคะ ถ้ามีงานที่ไหนเจ๊ก็จะไปค่ะ เราทำให้เสร็จไว้แบบนี้ นี่ทำเสร็จไว้แล้วเดี๋ยวเพราะงานที่อื่นราคาแพงค่ะ เขาจ้างเราแพงเราก็ไปเลยค่ะ เจ๊เป็นคนไม่อยู่เฉยนะคะแต้มหอม ปีนี้ เราแต้มไว้พันธุ์ของเราเองเราใช้ไปเยอะแล้ว อันนี้เราซื้อมาเสริมนะคะ เสริมไป แต้มไว้แล้วก็ลืม เราหัวแค่เท่านี้ เราหัวเล็กๆ เราเสริมแค่ 5 กิโลเองค่ะ ซื้อทั้งหมดก็ไม่ไหว เขาบอกว่ากดหัวลงลึกๆ หัวจะใหญ่มาก เครื่องมือในประเทศญี่ปุ่นนี่เครื่องขุดในประเทศญี่ปุ่น ถากหญ้าก็ได้นะคะ ใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นมันไม่ยากอะไรหรอกค่ะ แต่ถ้าเรารู้จักกินรู้จักใช้ เราจะมีเงินเก็บกับประเทศเราเยอะนะคะ เพราะเงินที่นี่จะหาง่าย การหาง่ายก็จริง แต่ว่าถ้าเราใช้หมดมันก็หมดนะคะ มันก็หมดลงที่นี่ ของบางอย่างก็แพงค่ะที่นี่ ของบางอย่างก็ถูก แต่ละอย่างไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกใช้ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ๊วันด้วยค่ะ เจ๊วันจะพามาดูว่าชีวิตคนไทยในประเทศญี่ปุ่น ตามฤดูกาลจะทำแบบไหนกันมั่ง ปลูกผักในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ